ยกไม่ต้องกลัว มีหลายคนอาจารย์บอกให้ฟังว่าเด็กลูกศิษย์อาจารย์หลายคนเลยตอนนี้ไป
เดี๋ยวมอ
ไปทำงานทางด้านที่เป็นถามว่าไปทำเป็นเกี่ยวกับข้องทางด้านของ งานจัดอีเวนต์ต่างๆเนี่ย
เจอกันวัน
งานจัดอีเวนต์ ทำพวกอีเวนต์ต่างๆเนี่ย หลายคนนะจบ computer science แต่ทำอีเวนต์ ผิดไหม
เสียงเรื่อง
จัดงานไงแล้วจัดงานที่พวกที่จัดงานแต่งงานอ่ะเห็นไหม มีก็แหมมีวิดีโอฉายประวัติความรักกันมาตั้งแต่ย้อนถามถึงตั้งแต่สมัยไม่รู้
ไม่เกี่ยวกันเลย
ฉายให้ดู นะ เอาไปแสดงว่าทุกคนจะเป็นนักคอมพิวเตอร์หมดใช่ไหมประกอบอาชีพคอมพิวเตอร์หมด อ่าโอเค ดีมากเพราะด้านปริมาณผิดแล้วนะผมผมตั้งโจทย์ผิดนะ นะ
นะเรื่องความ
ตอนนี้ แต่ด้านคุณภาพไม่ผิดเนาะ
สวนทางกัน
ฮะ เมื่อกี้ถามว่าใครเก่งด้านไหนนี่มียกสักคนอ่ะ
สวนทางกันใน
ไม่มีใครกล้าบอกเลยเก่งด้านไหนอ่ะ
ปริมาณเยอะแต่คุณภาพ
บอกเก่งทุกด้านไม่ได้นักคอมพิวเตอร์ตอนนี้ถึงวันนี้เรียนกันวันนี้มันตอบได้ได้ลักษณะอะไรที่สุด นะ อ่าโอเค
เล่นเฟซบุ๊ก
อันนี้คือตัวปัญหาเพราะนั้นจะเห็นว่าปัญหาใหญ่ที่อยู่ต่างจังหวัดนี่จะเป็นปัญหาเยอะ กรุงเทพจะเป็นไรนะครับเพราะกรุงเทพเขาคล้องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อ เราอยู่ในต่างจังหวัดหรือบริษัทที่อยู่ในจังหวัดเนี่ย งานก็น้อยอะไรทุกอย่างก็น้อยเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพเนี่ยไม่เกิดแน่นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นในเรื่องของการลาออกจากงานเมื่อทำงานแล้วเปลี่ยนงานต่างๆเกิดขึ้นสูงเพราะฉะนั้นในตรงนี้เป็นปัญหาสำหรับบริษัทอุตสาหกรรม แล้วก็พอแข่งขันในตลาดโลกแล้วก็ในตลาดแม้กระทั่งในประเทศเองก็สู้เขาไม่ได้ อันนี้คือปัญหาของอุตสาหกรรมในในส่วนภูมิภาคนะครับ สุดท้ายก็คือทำไง ก็เวลาไปไป แข่งขันกับใครไหนก็คือลดราคา สู้เขาด้วยราคา นะครับ กรุงเทพโปรเจกต์นี้ก็ทำสองแสน โอ้ยกรุงเทพสองแสนแพงไปผมทำแค่ห้าหมื่นเอง นะลดราคาแข่งกับเขา เขาถามว่าถูกไหมเดี๋ยวนี้เราไม่ได้แข่งกันด้วยราคาเดี๋ยวนี้เราต้องแข่งกันด้วยคุณภาพ นะครับ คุณภาพเราดีกว่าเขาเราสามารถเทียบด้วยเงินเท่าเท่ากับเขาได้ จริงก็คือแข่งราคาแต่ไม่ได้แข่งราคากับราคากัน ครับ โอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์จะไม่พูดถึงนี้แล้วนะเพราะเมื่อกี้พูดให้ฟังคร่าวๆแล้วนะครับว่าแต่ละด้านเราต้องการเท่าไหร่นะครับแต่ด้านของ mobile computing เนี่ยเราต้องการ mobile application กับ cloud computing เราต้องการห้าสิบนะครับ แล้วก็ทางด้านของ digital content กับ digital media เนี่ยต้องการห้าสิบนะครับแล้วก็ทางด้านของ ไอ ที Service เราต้องการหนึ่งร้อยคน นะครับก็เป็นเรื่องของสุขภาพลดสามสิบคน เรื่องของโลจิสติกส์ยี่สิบแล้วก็ ไอ ที Service อยู่อีกห้าสิบคน โอเคไหม ครับ ที่ถามว่าไปเรียนถ้าเราถ้าเราเข้าสู่โครงการที่อบรมเนี่ยจะเริ่มเมื่อไหร่ หลักสูตรนี้ตามแผนงานตอนนี้คือจะเริ่มเดือนเมษายน นะครับ ถ้าอย่างเร็วที่สุดก็คือปลายมีนา วันการที่มาอาจารย์มาวันนี้คือบอกให้รู้แล้วถ้าใครจะเข้าโครงการเนี่ย เขียนไว้กับทาง อาจารย์ของคุณเลยว่าโอเคอยากจะเข้าร่วมโครงการอาจารย์ได้รู้ว่าที่นี่จะมีทุกกี่คน คืออาจารย์บอกไว้ก่อนเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วอาจารย์ทำมาหลายมหาวิทยาลัย ตอนนี้ราชภัฏสารคามเนี่ยอยากจะเข้า อาจารย์ยังบอกว่ายังต้องให้ชะลอไว้ก่อนต้องคุยกับราชภัฏศรีสะเกษให้จบแล้วก่อน ถ้าราชภัฏศรีสะเกษไม่เอา ผมก็จะให้ทางราชภัฏสารคามเข้า เพราะเขาขอสี่สิบคน นะผมบอกผมยังให้ไม่ได้ขอคุยราชภัฏศรีสะเกษให้จบ เพราะว่าราชภัฏอุดรคุยกันรู้จำนวนเรียบร้อยแล้ว ทาง เอ่อ อะไรทางมภาคคิดว่าไม่ต่ำกว่าสี่สิบแน่ๆมาเข้าต่อเหนือ บัณฑิตเอเชียก็ประมาณสามสิบแล้วจากนั้นก็ราชราชมงคลก็ประมาณสามสิบ ของมขเองประมาณสี่สิบห้าสิบคน นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็เลยต้องต้องดูตรงนี้ ทีนี้โอเคเราเริ่มจากตรงนั้นเนี่ยสองเดือนแรกอย่างที่บอกแล้วจะเป็นการอบรมเรื่องของ จริยธรรมในการทำงาน สำคัญนะจริยธรรมในการทำงาน คุณทำงานกับส่งงานอาจารย์ อาจารย์ให้คุณทำโปรเจกต์ หรืออาจารย์บอกว่าให้ส่งสัปดาห์หน้า พอถึงสัปดาห์หน้าวันศุกร์หน้าจะต้องส่งคุณก็ไปออดอ้อนอาจารย์ว่าอาจารย์ครับ ผมยังไม่เสร็จเลยขอฝากไปอีกอาทิตย์นึงนะครับ อาจารย์ให้เนาะ แต่ถ้าคุณไปอยู่กับบริษัท พี่ครับ ผมติดงานผมทำให้ยังไม่เสร็จเพราะผมมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ ขอส่งศุกร์หน้าได้ไหม ได้แต่พรุ่งนี้คุณเขียนใบลาออกเลย เอาจริงๆอ่ะ เพราะว่า บริษัทเนี่ยเวลาที่เขาไปเซ็น sign contract ของงานมาเนี่ยมันมีเวลาเป็นตัวกำกับ ต้องเสร็จเมื่อไหร่ ต่อรองไม่ได้ เหมือนอย่างอาจารย์รับงานจากสกอมาเนี่ย นะครับ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษา ให้เวลาทำแปดเดือน แต่แบ่งเป็นสี่งวดแต่ละงวดก็ต้องส่งตรงเวลา ถ้า ไม่ส่ง ส่งไม่ทันตามกำหนด โดนปรับประมาณวันละ ห้าพัน บาท ยังไง เจ็ดวันสามหมื่นห้ามากกว่าเงินเดือนคุณอีกเนาะ เงินเดือนกับพนักงานใหม่ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขัดวันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการทำงานต้องมีคุณธรรมต้องมีจริยธรรมต้องต้องเข้าใจ แล้วก็ด้านการเตรียมความพร้อมในการทำงานแล้วก็การใช้ซอฟต์แวร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในหน่วยงานแล้วก็หลักสูตรด้านกระบวนการทำงานของหน่วยงาน คือด้านกระบวนการทำงานของหน่วยงานเนี่ย อันนี้จำเป็น สมมุติว่า คุณจะเขียนโปรแกรมเพื่อให้กับฝ่ายทะเบียน นักศึกษาของ มหาวิทยาลัยราชภัฏ ศรีสะเกษ คุณไม่รู้กระบวนการของ ฝ่ายทะเบียนเนี่ยคุณจะเขียนได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเลือก เข้าสู่กลุ่มของอุตสาหกรรมทางด้านของสุขภาพ คุณจะต้องเรียนรู้กระบวนการทำงานของทางด้านของโรงพยาบาลด้วย เพราะฉะนั้นเราจะสอนพวกนี้ด้วย นะครับจะไม่ได้สอนเฉพาะเรื่องเขียนซอฟต์แวร์อย่างเดียว นะ โอเคนะนี่ก็คือลักษณะโครงสร้างหลักสูตรแล้วก็ใครจะเรียนตรงไหนก็ว่ากันตามส่วนนั้นนะครับ จะเรียน Cloud Computing ก็ต้องมีคนสอนเรื่อง Cloud Computing ทีนี้ถามว่า พวกคุณจะต้องได้อะไรนะครับ โอเคประสบการณ์แน่ๆอันที่สองมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าคุณมีงานทำแน่ๆถ้าคุณอยากจะทำงานทางด้านคอมพิวเตอร์ นะ อันนี้หมายว่าไม่ใช่ไปเกเรนะ นะ แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ได้รับจากการศึกษาการศึกษานี่โอเคที่ธรรมดา แต่ตรงนี้เนี่ยประโยชน์ตรงนี้ผมบอกแล้วว่าเหรียญเรารู้กันอยู่แล้วเหรียญไม่ใช่มีด้านเดียวนะ เหรียญมันมีสองด้าน เมื่อกี้พูดถึงด้าน ด้านดีเนาะ ด้านไม่ดีคืออะไร ไหนลองตอบที่ด้านไม่ดีคืออะไร เมื่อกี้อาจารย์หลุดปากไปอยู่อันนึงก็คือ ต้องตั้งใจ แต่ถ้าคุณเกเรเกตุงเนี่ย ตรงนี้คือด้านไม่ดีที่คุณจะได้รับ เพราะมันกลายเป็นว่าบริษัทต่างๆที่เขาเข้ามาดูแลคุณเขารู้แล้วว่าไอ้คนนี้ไม่ได้เรื่อง แล้วจะกลายเป็นอะไร คุณไปสมัครที่ไหนเขาก็ไม่อยากจะเอาคุณ นะใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยการที่บอกมีอาชีพการทำงานแน่นอนตรงนี้ก็หมายว่าคุณต้อง รู้ว่าโอกาสตรงนี้คือโอกาสการพัฒนาศักยภาพของเราเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลาตรงนี้ให้เต็มที่ สี่สี่ปีที่เรียนมาจากมหาวิทยาลัย อย่างที่บอกที่คุณจะเกเรไปบ้างคุณจะขี้เกียจไปบ้างอาจารย์เขาก็เหมือนเราอาจารย์ก็เหมือนกับพ่อแม่เนอะส่วนใหญ่แล้วก็ เดี๋ยวมันจะตกเดี๋ยวมันจะรีไทร์ แล้วให้มันไปเถอะ อาจารย์คนนู้นก็ให้ไปเถอะอาจารย์คนนี้ก็ให้ไปเถอะสุดท้ายจบ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือแต่ว่าพอเราเวลาไปฝึกงานจริงๆตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่า ทำอย่างนั้นไม่ได้เด็ดขาด นะ แล้วบอกให้พวกเราเนี่ย มีกำลังใจอีกนิดหนึ่ง เอ่อเด็กที่ผ่านเกณฑ์ผ่านรุ่นนี้เนี่ยที่ผ่านมาแล้วรุ่นนี้เนี่ย อาจารย์เชื่อว่าพื้นฐานตอนที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยหลายคนนะ ผมเชื่อว่าไม่ได้ดีกว่าพวกเรา เพราะตอนเข้ามาเนี่ยบริษัทที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ย เขา พูดออกมาเองเลย อาจารย์ แค่ห้าคนเนี่ย เริ่มแรกมันไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง ถึงแต่ตอนนี้คือมือเซียนแล้วณวันนี้คือที่จบออกไปแล้วมือเซียนแล้ว แล้วตอนนี้กำแหงหาอีก นะพอถูกชมว่ามือเซียนแล้ว บอกผมไม่อยากเป็นลูกจ้างใครแล้วขอสมัครเข้าหลักสูตรผมเพาะ ที่เมื่อกี้ผมบอกว่า ผมเพาะสองเดือนแล้วคัดให้เหลือสิบคน แล้วเอาไปเลยห้าหมื่นบาทห้าทำงานภายในห้าเดือนให้ได้ ให้เก่งขึ้นมาให้ได้ ตอนนี้กำแหงหารขนาดนั้นแล้ว นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือขึ้นอยู่กับพวกเราอันนี้คืออาจารย์มาหยิบยื่นในเชิงโอกาส ส่วนจะเอาหรือไม่เอานั้นไม่ได้บังคับ นะครับไม่ได้บังคับ เพราะฉะนั้นเรื่องทีนี้ ในโครงการนี้เนี่ย มีประโยชน์ตัวหนึ่งที่ พวกคุณมีโอกาสที่จะได้รับ คือข้อนี้ ในเป้าหมายที่อาจารย์วางไว้เนี่ยนักศึกษาทั้งสองร้อยคนที่เข้ามาอบรมในโครงการนี้ จะมีสิทธิ์ได้สอบมาตรฐานทางคอมพิวเตอร์ ตอนนี้คือพูดง่ายว่า E-SAAN Software Park เป็นศูนย์สอบมาตรฐานของ Microsoft อยู่ ตอนนี้เรามี license อยู่ตอนนี้ที่เราซื้อมาแล้วคือสอง license สองอย่างคือ เอ็ม โอ เอส กับ เอ็ม ซี เอ ถ้าคุณไปสอบเองสองทั้งสองอันนี้ คุณจะต้องเตรียมเงินไปไว้ในมืออย่างน้อยสุดไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นสี่พันบาทนี่เฉพาะสองในสอง license สูงๆนะเนี่ยสอง license ต่ำๆที่สุดเลย ถ้าจะว่ากับ ดอท เน็ต คุณจะต้องเตรียมเงินไว้ในกระเป๋าอย่างน้อยประมาณแปดพันบาท คุณถึงจะมีสิทธิ์สอบ นะ แต่อันนี้ให้สอบฟรีๆแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้สิทธิ์สอบ เพราะอาจารย์มีโปรแกรมสำหรับ test ก่อนให้ดูก่อนว่า ถ้ามันสอบแล้วเสียเปล่าหรือเปล่า ก็บอกที่แล้วไงคราวที่แล้วอาจารย์เสียเงินไปเปล่าสองแสนบาท ในรอบในรุ่นแรก เสียทิ้งเลยสองแสนบาท นะสอบร้อยคนได้แค่ สิบคน ไม่ถึงสิบคน นะถือว่าเสียทิ้งไปเลย เพราะนั้นจะไม่ยอมให้เด็ดขาดเพราะตอนนี้อาจารย์จ่ายเงินเข้าไปแล้วประมาณห้าแสนแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นจะไม่ยอมให้ใช้ใช้สิทธิ์ เด็ดขาดถ้าไม่ผ่านเพราะฉะนั้นตรงนี้พวกคุณได้ นะ อันนี้คือโอกาสของพวกเรา โอเคอันนี้ตัว business plan ที่ให้ดูความคิดนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรละคงจะพอให้พวกเราเข้าใจนะครับว่าตัวโครงการนี้เราจะต้องเริ่มกันในประมาณเดือน เมษาหรือปลายมีนานี้เนี่ย จะเป็นโครงการอะไรนะครับ แล้วก็ ทีนี้ถามว่าถ้าหากว่าทางศรีสะเกษเข้าร่วม สถานที่จะใช้ที่ไหน ถ้าพวกคุณมีจำนวนมากพอ เราจะจัดที่นี่เราจะวิทยากรมาที่นี่